ก็บกินได้แล้วนะคะ เพราะเขาไม่ใช่ผักกาดใหญ่ ก็เป็นผักกาดหินเขาจะเป็นรุ่นนี้แหละค่ะเนี่ย รุ่นประมาณเนี่ยค่ะทุกคน เต็มเลยผักกาดหิน งามค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้นะคะนุชจะพาทุกคนมาทำน้ำนะคะ <coughs> น้ำหมักจากต้นตำแยฝรั่งนะคะ เพราะว่าถ้าใครนะคะที่ต้นกล้านะคะ เริ่มจะเหลืองนะคะ แสดงว่าดินนะคะยังขาดสารอาหารนะคะธาตุแร่ธาตุในดินนะไม่เพียงพอต่อต้นกล้านะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือ <coughs> ต้นกล้าได้เกิดโรคเน่านะคะ รากเน่าโคนเน่า หมายความว่าได้รับน้ำเยอะจนเกินไปนะคะ หรือไม่ฝนตกนานจนเกินไปทำให้ดินนะมันแฉะและชุ่มจนเกินไปทำให้ต้นกล้าเกิดโรคเน่าโคนเน่าได้นะคะ แต่ในกรณีที่ใครนะคะธาตุในดินไม่พอนะคะสำหรับต้นกล้าต้นผักของเรานะคะ กล้าต้นผักนะคะมีใบเหลืองนะคะ จะต้องนะคะเพิ่มแร่ธาตุในดินนะคะ เพื่อที่ผักเราจะได้นะคะ มีสารอาหารไปหล่อเลี้ยงต้นผักได้เพียงพอนะคะ วันนี้นุชจะพาทุกคนมาทำน้ำปุ๋ยหมักตำแยนะคะ จากต้นตำแยฝรั่งทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะนุชอยู่ข้างรั้วเราก็จะพาทุกคนไปตัดต้นตำแยฝรั่งด้วยกันเลยจ้า ฉันเทนนางกำลังล่าเหยื่อเลย <coughs> อีแม่จะมาตัดต้นตำแย ฉันเทน เนี่ยต้นตำแยนะคะ ตรงรั้วเราเยอะแยะเลยเนี่ย ตรงจันเทนนั่งนี่แหละ เนี่ยมีแต่ตำแยเต็มเลยเห็นไหมทุกคน เนี่ยนะคะ อะไรนี่มาจ้องอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงแล้วไม่เห็นตั้งแต่เช้านะ นี่ค่ะตำแยเต็มเลยเดี๋ยวเรามาตัดต้นตำแยกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะถังนี่นะคะนุชจะเอาไว้ใส่ตำแยแล้วก็ทำเป็นน้ำปุ๋ยนะคะ น้ำปุ๋ยหมักจากตำแยนะคะ ถังใหญ่พอสมควรนะทุกคน เดี๋ยวตัดตำแยกันเลยค่ะ หางตั้งหูตั้งนี่คืออยู่ในโหมดล่าเหยื่อเลยเด้อทุกคนนี่นะ นะ นั่นนะแบบนั่นนะโหมดล่าเหยื่อแหละ ใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวคัน อุ้ยมองไปเห็นบุ่งขนตกใจหมดเลยทุกคน บุ่งขนตัวยังใหญ่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นุชก็ได้ตัด <coughs> นะคะได้ครึ่งถังนะคะ เนี่ยนะคะมีแต่ยอดอวบๆงามๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยสามารถกินได้นะคะ เอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ เอาไปชุบแป้งทอดนะคะ คนสวีเดนเขาก็กินกันนะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะ ฝรั่งเขาก็กินนะคะ เอ่อเอาไปต้มลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ ถ้าทุกคนเห็นใบเขาอะใบเขาจะมี ทรงคล้ายๆใบที่เอ้ยอุ้ย เฮ้ย ทรงที่คล้ายๆใบของที่คนเกาหลีเขากินเนาะที่เขาเอามาห่อไอเนี่ยกินนะคะ ทรงคล้ายๆกันเลยเนาะ คันมากเลยนะคะ จับด้วยมือเปล่าไม่ได้เลยนะ คันยุบยิบเลยแหละ เหมือนอ่า มันเป็นต้นตำแยเนาะมันก็เลยคัน โอเคค่ะทุกคน เราสามารถตัดมากน้อยเท่าไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าปริมาณประมาณนี้แหละเนาะนุชเอา เอ่อเขาไม่มีปริมาณแบบว่ากะเกณฑ์นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราจะทำเยอะทำน้อยแค่ไหนนะคะ ทุกคนถ้าใครจะทำ ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่นะคะ ไปเติมน้ำใส่ให้ให้เต็มถังเลยนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำนะคะ ให้มันท่วมตำแยนะคะ แล้วเราก็จะไปหาไม้นะคะ มากระทุ้งกระทุ้งให้มันลงไปหน่อยเนาะ แล้วที่นี่นะคะ เราก็จะมาปิดฝานะคะ ให้มิดชิดนะคะ เพราะว่า อ่า เขาจะมีกลิ่นแรง กลิ่นฉุน กลิ่นเหม็นมากเลยนะคะ ถ้าใครที่อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ นุชไม่แนะนำให้ทำน้ำนี้ใช่นะคะ เดี๋ยวลดลงไปนะคะ โดนเพื่อนบ้านนี่โอ้โห เรื่องใหญ่แน่นอนเลยค่ะ กลิ่นเขาแรงมากเลยนะคะ ถ้าใครที่อยู่บ้านมีที่ก็ทำได้สบายค่ะ เอาไม้ เอาอะไรมากวนๆเขาให้เขาลง ไปในน้ำนะคะ ทุกคน แล้วก็ ถึงหาอะไรมาปิดเนาะ นี่นะคะ แล้วก็คุมเขาแน่นแล้วนะคะ ที่เราคุมเขาแล้วก็ปิดเขามิดชิดเนี่ย เพื่อว่ากันกลิ่นของเขานะคะ ไม่ให้กลิ่นเขาออกมาสู่เพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะแรงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นุชก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ วิธีการใช้นะคะ น้ำหมักตำแยฝรั่งนะคะ บางคนเขาก็รอสามวันนะคะ แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าจะให้เข้มข้นดีจริงๆก็ต้องรอประมาณสองอาทิตย์นะคะรอสองอาทิตย์แล้วค่อยมาเปิดถังนะคะ แล้วเราก็คนคนคนเขาก่อนก่อนที่เราจะใช้นะคะ ส่วนอัตราการใช้นะคะ ก็เศษหนึ่งส่วนเก้าของน้ำนะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน เอาไปทำดูนะ เพราะว่า ในตำแยฝรั่งเนี่ยนะคะ เขาจะมีวิตามินนะคะ แล้วก็มินิรอลนะคะ มันจะช่วยเสริมสร้างให้พืชผักของเรานะคะ เขียวแข็งแรงสวย แล้วก็ปรับปรุงดินให้มีแร่ธาตุเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครที่มีผักเหลืองๆ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เพราะว่านุชใช้เราเห็นผลจากผักที่ต้นกล้าเหลืองๆนะคะ พอรดด้วยน้ำ มักตำแยฝรั่งนะคะ ต้นกล้ากลับมาสวยเขียวเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ นุชก็จะพาทุกคนนะคะไปดู ผักของเรานิดหน่อยเนาะ นุชจะพาทุกคนไปดูผักกาดหินนะคะ ก่อนที่นุชจะเก็บกินหมด เมื่อคืนนี้นุชก็ออกมาเก็บไปกินแล้วแหละ นะคะ ไปดูผักกาดหินนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็แรดิชนะ ที่นุชปลูกไว้นะคะ พวกต้นหอมต้นนี้ยิ่งดูยิ่งงาม มันงามจริงๆค่ะ ไป ไปดูกันจักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวนุชจะเปิดผ้าคลุมให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะนี่ก็เป็นผักน้อยๆนะคะบางส่วนเนาะของนุชนะ <coughs> ก็จะมีผักกาดขาวนะคะแล้วก็ผักกาดหินนะคะผักกาดเขียวหินหน่อยนะ นะคะแล้วก็แรดิสนะคะตรงนู้นนะคะเดี๋ยวนุชจะพาดูผักกาดขาวก่อนเนาะตอนนี้ก็กำลังจะโตแล้วนะคะกินได้แล้วนะคะผักกาดนี่มันเป็นผักกาดแบบผักกาดขาวน้อยนะคะ ไม่ใช่ผักกาดขาวใหญ่นะคะทุกคน เนี่ย เนี่ยนะคะขนาดนุชคลุมผ้าไว้นะเนี่ยหนอนมันมาเจาะมันมากินทากนะคะไม่ใช่หนอนหรอก นุชมาเปิดดูเมื่อคืนนี่นุชมาเก็บผักกินใช่ไหมนุชเห็นทากโอ้โหเต็มเลยอ่ะอยู่ใต้ผ้าคลุมอะค่ะ มันตัวน้อยๆอะค่ะที่มันเป็นทากไอ้ตัวน้อยๆน่ะ ทีนี้มันมาออกไข่นะคะ ออกไข่ไว้เต็มใบเลยแล้วมันก็ออกเป็นตัวน้อยๆมันกินโอ้โหนุชก็ยังว่าเอ๊ะ ทำไมนุชคลุมผ้าแล้วทำไมผักนุชมันมีแต่รู นุชก็คิดว่าหนอนกินที่ไหนได้ทากมันมุดเข้ามาใต้ผ้ามากินนะคะทากตัวน้อยเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย มันเป็นผักกาดน้อยนะคะมันไม่ใช่ผักกาดเอ่อใหญ่ เดี๋ยวนุชก็จะมาเก็บกินอยู่แหละเพราะว่าเดี๋ยวนุชจะเอาที่ตรงนี้ไว้ปลูก อย่างอื่นไปเรื่อยๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ผักกาดขาวน้อยนะคะทุกคน อันนี้นุชก็ลงเอ่อ ลงเรดคอร์สเสริมๆไว้เนาะ เผื่อเวลาเก็บผักกาดขาวไปนุชเอาอย่างอื่นมาปลูกก็เดี๋ยวให้เรดคอร์สโตต่อ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีผักขมนะคะมาขึ้นแซมผักขมมันขึ้นจากธรรมชาติ ดูสิคะเนี่ย ถ้าไม่คลุมผ้าทุกคนไม่ต้องคิดเลยนะว่านุชจะได้กินผักหรือเปล่า นุชเพาะผักสวยก็จริงนะคะแต่ว่าบางทีศัตรูพืชมันเยอะมากเลยนะคะ ศัตรูพืชเยอะเพราะว่านุชอยู่ใกล้ป่าแมลงมันเยอะ แมลงเยอะเพลี้ยเยอะ หนอนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยตัวนี้สงสัยไม่ได้กินเลย ถ้ากินจนพรุนหมด นี่ค่ะนี่ก็เป็นผักกาดน้อยๆของนุชเนาะที่มันกำลังจะโตนะคะ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้นุชก็ฝังเมล็ด ถั่ว ถั่วอะไรนะถั่วลันเตาเออค่ะถั่วลันเตาไว้นะคะนุชจะปลูกแบบ อ่า อยากให้เขาสูงๆอยู่ตรงอยู่ตรงเนินนี่นะคะจะปลูกแบบ เดี๋ยวค่อยดูมันโตค่ะถ้ามันโตนุช เรามาติดตามอีกทีหนึ่งจะให้ตรงเนี่ยมันดู balance ไปกันหลายๆอย่างอะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะตัวลันเตานุชก็กำลังงามนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บถั่วลันเตากินตรงนี้ก็จะเป็น radish นะคะ เนี่ยค่ะ radish ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้นะ นุชเป็นคนไม่กินหัว radish นะคะแต่ว่านุชนุชปลูกให้เจอรี่นะคะเพราะว่าเจอรี่เขากินหัวแต่นุชอาจจะกินใบนุชจะชอบเอาใบ radish ไปดองนะคะอร่อยมากมันเหมือน ผักกาดเขียวค่ะเอาไปดองแล้วก็จิ้มน้ำพริกนะนุชบอกหลายคนนะคะให้เอาไปทำเขาเอาไปทำเขาก็บอกอร่อยมาก นะคะเขาก็บอกขอบคุณมากนะคะเนี่ยค่ะ radish นุชมันก็กำลังจะขึ้นหัวนะนุชรู้ว่านะคะว่านุชหว่านมัน ถี่เกินไปนะคะครั้งแรกอะค่ะที่ ที่นุชหว่านนะนุชตั้งใจว่านุชจะมาแยกเขานะคะแล้วก็ให้เอาไปปลูกที่อื่นในกระถางบ้างในกระบะบ้างนะคะแต่ที่เนี้ยกระถางกับกระบะนุชไม่พอนะคะเพราะว่านุชได้เอาไปแยกบัวบกแยกแมงลักนะคะกระถางหมดเกลี้ยงเลยนะคะทีนี้นุชก็เลยต้องปล่อยแรดิแรดิสนะคะให้เขาอยู่อย่างนี้นะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยจะกินเขาอยู่แล้วค่ะเขาเลยอันไหนที่มีหัวใหญ่นุชก็จะเก็บไปกินอันไหนที่ไม่มีหัวนุชก็จะเอาใบไปดองเนาะแค่นั้นแหละค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวถ้าเขาขึ้นหัวนุชจะพาทุกคนมาเก็บเนาะ ตอนนี้เขายังไม่ขึ้นหัวนะคะ นี่ นะคะแรดิสทั้งหมดเลย นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะ กำลังขึ้นเหมือนกันเนี่ยผักชี ผักชีจีนนะคะ เดี๋ยวขึ้นมาถ้าขึ้นมาเต็มนี่ก็พรึบพรับแล้วค่ะทุกคน อันนี้ต้นดอกดาวเรืองนุชเนาะ นุชเพาะ ดอกดาวเรือง ค่ะนู่นก็เป็นลันเตานะคะ หนูจะปลูกลันเตาไว้สองที่นะคะ ที่ตรงนู้นกับลันเตากับตรงนู้นหนูอยากให้มันขึ้นเป็นพุ่มสูงๆดูเป็นธรรมชาติเดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปดูผักเขียวหินน้อยใกล้ๆนะคะ เนินนี่ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะเดี๋ยวจะเริ่มเขียวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ที่นุชลงฟักทองไปวันนั้นเนาะ ต้นหอมเรานะคะทุกคนโตไวๆซะทุกคนดูต้นสูงยาวแล้วนะเห็นไหม สูงยาวงามมากๆเลยต้นหอมนุชปลื้มมากๆเลยปลูกหอมงามๆมีทุกคนว่าทำไมนุชปลูกหอมงามแท้นุชก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวธรรมดาเลยค่ะ ก็ให้ทุกคนดูเลยนะแต่ละกอแต่ละกอมันเต็มมืออย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย แต่ละกอแต่ละกอนุชไม่ได้โม้เลยเนี่ย เจ็ดแปดต้นนะแต่ละกอทุกคนดูสิ เนี่ย เต็มมือเลยค่ะ แล้วต้นสูงยาวสวยมาก โอเค มาดูผักกาดหินนะคะ ทุกคนผักกาดหินของเรานะ โตเก็บกินได้แล้วนะคะ เพราะเขาไม่ใช่ผักกาดใหญ่ ก็เป็นผักกาดหินเขาจะเป็นรุ่นนี้แหละค่ะเนี่ย รุ่นประมาณนี้นะคะ ให้เราเก็บไปจิกกินก็จิ้มแจ่วเลยนะคะ กินสดๆอร่อยมากเมื่อคืนนี้นุชหิวข้าวตอนสามทุ่มแล้วนุชก็มาเก็บไปกินก็จิ้มแจ่ว แซ่บหลาย <laughs> กินกับน้ำพริกป่นนั่นแหละค่ะ นุชมีเห็ดเหลือตั้งแต่ปีที่แล้วนะ นุชกินเห็ดไม่หมดเลย เห็ดเพียบเลย นุชว่าจะทำซุปเห็ดกินกับน้ำ กับไอ้ผักกาดหิน อืม เนี่ยค่ะทุกคน เต็มเลยผักกาดหิน งามค่ะ นุชก็จะทยอยกินไปเรื่อยๆนะคะ พอตรงนี้หมดนุชก็จะเอาอย่างอื่นมาลงต่อเนาะ ก็จะเป็นอะไรก็ค่อยมาดูกันนะคะ ต้องรีบกินเขานะคะผักกาดหิน เพราะว่าถ้าเขาแก่เขาจะแข็ง ต้นมันจะแข็งแล้วมันจะกินไม่อร่อย ต้นเนี้ยต้นมันกำลังอ่อน เห็นไหมคะ ตอนเนี้ยต้นกำลังอ่อนกำลังกินอร่อย ตัดไปกินเลยแบบเอากรรไกรมาตัดเลย ชับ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  นี่นะคะ นุชก็จะมีประมาณนี้นะคะ นอกนั้นเขาก็ยังน้อยอยู่นะคะ